จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้อะไรได้บ้าง ใช้ปริมาณเท่าไหร่ และใช้เมื่อไหร่ถึงจะได้ผลดีที่สุด เดี๋ยวไปหาคำตอบกันครับ คลิปนี้เนี่ยผมขอนำเรื่องที่ผมเคยสงสัยมาตั้งแต่แรกๆ หลังจากนั้นผมก็เลยค้นหาว่าคำว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย มันดีจริงไหม มันดียังไง ก็พอเริ่มจะเข้าใจ พอเริ่มเข้าใจก็มีคำถามต่อไปว่า แล้วมันจะเอามาใช้กับอะไรอ่ะ มันใช้ปริมาณเท่าไหร่ แล้วมันใช้ตอนไหน จากคำถาม3ข้อเนี่ย นะผมมีการค้นหาข้อมูลจากหลายๆแหล่ง จนพอจะเข้าใจแล้วก็สามารถนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเอาไปใช้งานตามสิ่งที่ผมต้องการ ผมมีสวนผลไม้ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มปลูกเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว นะมีไร่มันสำปะหลัง ผมก็ลองเอาไปดัดแปลงใช้ปรากฏว่าสิ่งที่ได้มาเนี่ยมันได้ผลดีมาก จากคำถามแรกที่บอกว่า มันเอาไปใช้อะไรได้บ้าง ปรากฏว่าสิ่งที่ผมค้นหาข้อมูลมาเนี่ยโอ้โหมันใช้ทุกประเภทเลยครับนะใช้กันอย่างแพร่หลายใช้กันมาหลายปีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาคเกษตรกรรม ซึ่งเกษตรกรรมไม่ว่าจะเป็นพืชสวน ทั้งนาทั้งไร่นะใช้กันหมดเลย ใช้กันได้ ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งทุกพื้นที่ งานอุตสาหกรรมก็มี นะมีใช้กันเยอะพอสมควร งานประมงดีเลยแล้วก็พวกฟาร์มปศุสัตว์ทั้งหลายก็สามารถใช้งานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ วันนี้ก็เลยลองเอามาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับจากสิ่งที่เราค้นหามานะครับ ลองดูว่าในภาคแต่ละส่วนเนี่ยถ้าเราจะเอาไปใช้เนี่ย ปริมาณการใช้ยังไง ใช้เมื่อไหร่ถึงจะได้ผลดี ผมเริ่มต้นจากฟาร์มปศุสัตว์ก่อนแล้วกัน ในฟาร์มเนี่ยมันจะมีมูลของสัตว์ซึ่งมันจะเกิดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะเพราะฉะนั้นวิธีการดับกลิ่นก็สามารถใช้ได้หรือแม้กระทั่งว่าเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ผสมน้ำในอัตราส่วนนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ลิตรผสมน้ำ 1,000 ลิตรสามารถเอาไปให้สัตว์ดื่มกินได้ ซึ่งก็ได้ผลดีทำให้สัตว์เนี่ยเจริญเติบโตแข็งแรงไม่ค่อยเป็นโรคครับ นะหรือจะผสมในอาหารก็ได้ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ลิตรต่ออาหารสัตว์5กิโล ผสมคลุกเคล้าให้ทั่วแล้วก็ให้สัตว์กิน นะการฉีดพ่นในคอกก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ต่อ100ฉีดพ่นเนี่ยเดือนละ1ครั้งก็เท่ากับจุลินทรีย์1ลิตรผสมน้ำ100นะฉีดพ่นซึ่งตัวนี้มันจะช่วยกำจัดกลิ่นเพราะว่าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยมันเป็นตัวที่กินแก๊สไข่เน่าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะน้อยลงถ้าเรามีปริมาณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเยอะ เขาใช้กันในฟาร์มนะเลี้ยงสัตว์ทั่วๆไปเกือบทุกชนิด ในการประมงหรือว่าการเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะเปลี่ยนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาใช้งาน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นอาหารให้กับสัตว์อ่อนตัวเล็กๆ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่อาหารด้วย นอกจากนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยยังช่วยในการกระบวนการบำบัดน้ำในบ่อ เมื่อน้ำมีคุณภาพดีขึ้น อัตราการอยู่รอดของสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงมันก็จะเพิ่มขึ้น สรุปว่าสัตว์น้ำจะไม่ค่อยเจอโรคจะแข็งแรงไม่ค่อยอ่อนแอ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอัตราการใช้เนี่ยเท่าที่ผมค้นหามาเนี่ยเขาบอกว่า ในช่วงการเตรียมบ่อใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณ 10 ลิตรนะต่อบ่อ 1 ไร่สาดให้ทั่วบ่อนั่นคือการเตรียมบ่อ แต่ระหว่างการเลี้ยงก็มีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง ใช้จุลินทรีย์ 5 ลิตรนะเทียบเป็นบ่อก็ประมาณพื้นที่ต่อ 1 ไร่ นะครับ ใช้ทุกๆสัปดาห์ อันนี้ก็จะทำให้สัตว์น้ำเรานี่แข็งแรง เท่าที่ผมค้นหาข้อมูลเขาบอกว่าตัวสัตว์น้ำเองเนี่ยจะมีรสชาติที่ดีด้วย เอาไปใช้ดูนะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมเกือบทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นโรงแป้งมันสำปะหลัง โรงผลิตน้ำตาล เคมีภัณฑ์ต่างๆ สามารถใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมันจะช่วยบำบัดของเสียกลิ่นที่เราไม่พึงปรารถนาจากการหมักหมมการทับถมอย่างโรงงานแป้งมันเนี่ยจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงมาก เพราะฉะนั้นการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการฉีดพ่น หรือในการผสมน้ำทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะช่วยกำจัดกลิ่นพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นปริมาณการใช้เนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับของเสียที่เราใช้งาน ถ้ามันยังมีกลิ่นมากก็สามารถเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ นะครับ อยู่ที่เราเอาไปดัดแปลงเอาไปประยุกต์ใช้แล้วกันนะครับ ในภาคเกษตรกรรมก็ต้องยอมรับว่ามันมีหลายสูตร อยู่ที่เทคนิคและวิธีการที่เอาไปประยุกต์ใช้ของเกษตรกร แต่ส่วนหลักๆก็คือ บางครั้งก็ต้องสังเกตผลดูจากการใช้งานพืชหลากหลายชนิดก็ใช้ไม่เหมือนกัน ช่วงระยะเวลาของพืชที่มีอายุแตกต่างกันก็ใช้จุลินทรีย์มากน้อยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่สูตรที่จะเอาไปปรับใช้แล้วลองสังเกตดูว่าถ้าเราใช้แบบนี้ขนาดนี้ มันเจริญเติบโตดี ก็แสดงว่าสูตรนั้นก็ถือว่าใช้ได้เหมาะสมสำหรับเรา แต่ถ้าใช้แล้วรู้สึกว่าพืชชะงักนะ พืชมีใบสลดนะ ก็แสดงว่าเราอาจจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้มข้นเกินไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้เลยบอกสูตรทั่วๆไปให้ ถ้าใช้ทางใบเนี่ยปกติก็จะใช้น้ำ 20 ลิตร ผสมจุลินทรีย์ 100 ซีซี ปริมาณเนี่ยอยู่ที่เอาไปประยุกต์ใช้ นะเพราะฉะนั้นสูตรนี้จะเป็นสูตรกลางๆนะครับ ใช้ฉีดพ่นทุกๆ7วัน แต่ถ้าใช้ในทางดินน้ำ 20 ลิตร ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 200 ซีซี อันนี้สามารถลาดรดตามโคนต้นไม้หรือฉีดพ่นตามโคนต้นไม้ได้ นะครับ เพราะนั้นย้ำอีกทีนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรกลางๆ ไม่ใช่สูตรตายตัวนะสามารถปรับตามความเหมาะสม ซึ่งตรงนี้นะเกษตรกรเองต้องหมั่นสังเกตผลในการใช้งานดู ของผมก็เช่นเดียวกัน ไม่ถือว่าใช้สูตรแบบนี้ 100% ยังมีการปรับมากน้อยตามที่เราต้องการ แล้วก็ต้องยืนยันลองสังเกตผลด้วยตัวเองดูนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้กันมาหลากหลายแล้วครับ ใช้กันมา ทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมอุตสาหกรรม แม้กระทั่งปศุสัตว์ประมงต่างๆใช้หมดเลย ในทางเกษตรกรรมใช้กันอย่างหลากหลายมาก เราสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตทางออนไลน์ต่างๆ เพราะว่าแต่ละส่วนเนี่ยมันก็ ทำให้ตรงกับ นะพื้นที่ของเขา แล้วก็ให้ตรงกับพืชที่เขาปลูกนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป